โทสงัดป้อมแบบดีรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสงคราม วันนี้เราก็มาอยู่ที่จุดตรวจ หรือด่านชุมชนที่ตำบลบางจะเกงนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายชัยสิทธิ์นันทนากิตินะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลบางจะเกงนะครับ
อสตรศูนย์หนึ่ง
อสตรศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลด้วยครับผมตอนนี้ครับอยู่ในเจ็ดวันอันตรายนะครับวันนี้ยังไม่ครบเจ็ดวันนะครับสมุทรสงครามตายไปสามศพแล้วนะครับจะต้อง เข้มงวดกับตนเองและครอบครัวนะครับ
ครับ ใช่ครับ
เรื่องของโรค heat stroke นะครับถ้าเรารู้ว่าเราวูบนะครับหรือมีอาการนะเราต้องหยุดพักไม่ขับรถนะครับเพราะว่ามีเสียชีวิตครับผมหมวกนิรภัยนะครับจำเป็นนะครับ
ครับ ครับครับ
สำหรับการขับมอเตอร์ไซค์
ครับเพิ่มเติมจากผู้ใหญ่นิดนึงครับนอกจากใส่หมวกกันน็อกแล้วนะครับให้ใส่สายรัดคางด้วยนะครับก็อย่าเป็นหมวกกันน็อกที่ประเภทว่าการตำรวจจับอย่างเดียวนะครับก็ให้ให้ได้มาตรฐานมอกด้วยนะครับก็เพื่อความ ชีวิตความปลอดภัยของท่านเองนะครับ
ของการนะครับดื่มนะครับหรือเมานะครับอย่าขับเลยนะครับในชุมชนนะครับเพราะว่าโทษปรับหนักมากนะครับทางตำรวจนะครับผู้ว่าหรือนายอำเภอไม่อยากจะจับนะครับแต่ว่าจำเป็นครับเพราะว่าทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะครับ
พรเทพเทียมส่งอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวอยู่จังหวัดสมุทรสงครามครับก็ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะก็ผมขอฝากพี่น้องประชาชนนะฮะดื่มไม่ขับเมาไม่ขับขับขี่ปลอดภัยนะครับมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางนะครับ
จราจรทางบกนะครับก็จะมีระบบการตัดแต้มนะครับ แล้วมีการพักใช้ใบอนุญาตนะครับระหว่างที่โดนพักใช้ใบอนุญาตถ้าท่านมาขับขี่ก็จะมีโทษตามกฎหมายนะครับก็ฝากตรงนี้ หมวกมาตรฐานดีมากทำงานที่ไหนครับ เดินไปหมวกมาตรฐาน ดีไหม ไม่ต้องกี่รอบแล้วจอดนี่จอดนะเออจอด